โอเคว่ะ มาตรฐาน
อันนี้คือโลกเองโอ้คันโลกเองก็ โลกเอง <laughs> โลกเองโลกเองมันก็ดีก็ไถตัวคันน่ะ
บ่ได้บ่ได้เจ็บเอวเจ็บเอว โอ้ยมันเจ็บเอว
ครับผมวันนี้มาเก็บผลเนาะครับ
พอใจคักเลยนี่ อีสไบออน
ครับผม เก็บไปแล้วจักตันบ่เนี่ยเอ้ยจักไรพอ ประมาณ
ประมาณสี่ไร่นี่ล่ะ
สี่ไรจักตันแล้วครับ
ยี่สิบห้ายี่สิบหกตันแล้ว
พันใดพอมันพันใด
เกษตรศาสตร์ เกษตรศาสตร์
อันนี้คนละแปลงกับที่เราไปทายที่แรกเนาะแต่ใส่แบบเดียวกัน
แม่น ใส่แบบเดียวกัน
มันมันต่างกันบ่พอกับซุมบ่ฉีดต่างกันครับบ่
โอ้ยต่างต่างหลายเลย ที่แปลงนี่มันเก่าไร อ่านใส่ประมาณแปดสิบตันเนี่ย โอ้
เขาสิว่าตัว
เป็นไงแม็ก
ของแท้ครับโอ้โห ต้องถามว่าเกษตรกรพอใจบ่ครับจังซี่
โอ้ยก็สุดยอดเนาะพ่อใจคัก พวก
Okay.
อืม
ต้นน้อยกับหัวหลายคือเก่า
โอ้อันนี้มันต้นน้อยเนาะนี่เบิ่งจากอันนี้มัน
แม่น
โอ้มาตรฐานเนาะบ่เคยเห็นเลยนี่
บ่แล้ว เป็นจังได้พุ่น เห็นบ่มันก็อยู่กับความห่างมันนำเด้ คันเขาปลูกที่หลายมันก็ได้หัวน้อย เป็นจังไหน พอใจบ่ บ่พอจักสิว่าจังไดแหล้ว
แล้วอันท่อนพันธุ์ที่ ท่อนพันธุ์ที่เราฉีดอีสไบออนเนี่ยถ้าเราไปปลูกต่อพอว่ามันสิดีบ่ พอเบิ่งจาก
นั่นละพ่อก็กำลังทดลองยังคิดว่าสิดีก่อนเฮาอันอันนั้นธรรมดาเพราะว่าตามันเทียน ตามันที่อันนั้นก็กันบ่ใส่แหม
มันเป็นจั่งใดครับตาม
มันมันมันคือจังที่มันมันสิบ่เป็นโรคไปจังซี่ล่ะ
ดีบ่ครับต่างบ่
ต่างตัว
ต่างกับบ่ฉีดบ่
ต่าง
ลำนี่น่าสิดูแข็งแรงดีผมว่า
แข็งแรงแล้วเบิ่งกันตาเบิ่งอันนี้มันเนี่ย ได้อายุพอดีพร้อม
จักเดือนนี่พ่อ
แปด
เป็นเฮ็ดท่อนพันธุ์ได้ดีเลยเนาะครับ
แม่นอายุส่ำนี้พอดี แก่หลายก็บ่ดี
มีคนมาจองไปเนี่ยครับ
ไว้นี่ละยังเท่านี้ละนี่
โอ้ อะไรนี่นะ
สี่ไรสี่ไร
สีอะไรสีอะไร
ยังเท่านี้ พระเจ้าบ่เอาหมู่วันนี่